สุขที่ไม่ควรสูญเสีย เมื่อกี้เกริ่นหัวข้อพอดีวันนี้มีเด็กเยอะเลยพยายามพูดให้เห็นถึงความสุขที่ไม่ควรสูญเสียในการอยู่ร่วมกันในครอบครัว และด้วยการตระหนักถึงความคุณค่าของการเกิดมาเป็นของขวัญของโลกตั้งใจอย่างนี้นะ ตั้งใจว่าสักวันหนึ่งนะคงจะมีคนชมอย่างที่หลวงพ่อชม นะถึงหลวงพ่อไม่ได้อยู่แล้วจากไปแล้ววันหนึ่งนึกถึงหลวงพ่อว่าวันนี้มีคนพูดกับหนูกันจริงๆด้วย พูดกับเราจริงๆด้วยว่าขอบคุณมากเลยที่โลกนี้มีคนอย่างเธอเกิดมาเป็นของขวัญ นะขอให้ทำการบ้านข้อนี้หลวงพ่อสักข้อหนึ่งเนาะถึงหลวงพ่อตายไปแล้วสักวันหนึ่งแล้วเมื่อมีคนชมนะให้หนูคิดถึงว่าวันหนึ่งหลวงพ่อเคยฝากเอาไว้ว่าขอให้เราเป็นของขวัญของโลกวันนี้มีคนพูดกันจริงๆแล้วด้วย ว่าขอบคุณมากเลยที่โลกนี้มีคนอย่างเธอเกิดมาเป็นของขวัญเนาะเกิดมาทำในสิ่งที่ดีงาม ความสุขที่ไม่ควรสูญเสียประการที่หนึ่งมาแล้วนะเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพอย่างเห็นตระหนักถึงคุณค่าในกันและกันเป็นความสุขที่ควรทะนุถนอม อะไรเหรือที่เป็นความสุขที่ไม่ควรสูญเสีย อาจารย์พอนึกภาพออกไหม จิตใจนั่นเอง เวลาเขาบอกว่าเสียใจเสียใจเสียอะไรไป เด็กๆเสียใจไหมเคยเสียใจไหมเสียอะไรไป เสียความปกติ ใจมันมีความปกติอยู่ก่อนเราสูญเสียความปกติไปเราเรียกว่าเสียใจใจคือความเป็นกลางเราเสียความเป็นกลางที่ปกติไปเราเรียกว่าเสียใจ ใจเดิมมีความปกติเป็นกลางมาก่อนความปรุงแต่งร้ายมาทีหลังนึกออกไหมถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราจะไม่กลัว ไม่กลัวว่าชาตินี้คงจะไม่มีความสุขหรือคงแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาได้แน่นอนเพราะความปรุงแต่งทั้งหลายมาทีหลังความปกติสุขมีอยู่ก่อนแล้วเป็นของขวัญที่สมควรได้รับเป็นความสุขที่ไม่ควรสูญเสียส่วนความปรุงแต่งร้ายที่ทำให้ใจเศร้าหมองเป็นความทุกข์ที่ไม่สมควรได้รับเพราะมันไม่ได้มีมาก่อน ใช่ไหมเวลาคิดดีอารมณ์ดีเวลาคิดไม่ดีอารมณ์ไม่ดีหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาก็ไม่ดีสมควรได้รับไหม อยากเป็นคนหน้าตาไม่ดีไหม เห็นไหมเป็นสิ่งที่ไม่สมควรได้รับและไม่ใช่คนอื่นเป็นผู้กระทำด้วยนะและก็ไม่ใช่เราเป็นผู้กระทำด้วยแต่เพราะความไม่รู้วันนี้มาฟังหลวงพ่อเทศน์แล้วอ๋อเข้าใจขึ้นมาแล้วรู้ขึ้นมาเห็นไหมเรามีตัวรู้เป็นเครื่องอยู่แล้วอย่างน้อยเรารู้ระดับหนึ่งแต่ถามว่าความรู้ที่มากกว่านี้ยังมีอีกไหมโยมที่เป็นสัจธรรมที่เป็นความจริงยังมีมากกว่านี้ อย่างน้อยวันนี้เราพอได้ร่องรอยของความรู้ได้ร่องรอยของทัศนะที่ถูกต้องได้ความจำที่ถูกต้องเข้าไปใช้ก่อนเพื่อจะพัฒนาต่อไป นั้นจำให้ถูกต้องก่อนนะว่าใจเดิมปกติสุขอยู่ก่อน ความปรุงแต่งร้ายมาทีหลังอย่างนี้ถ้าจำอย่างนี้ถูกต้องพอเผลอคิดปรุงแต่งร้ายปั๊บไม่เอาสติจะเกิดขึ้นทันทีสติเลยเกิดจากถิรสัญญาการจำที่ถูกต้องการจำที่ถูกต้องแม่นยำโดยเฉพาะไม่ใช่เขาทำอันนี้เป็นแค่ความคิดว่าเขาไม่ใช่เขาจริงๆเนี่ยหรือไหมไม่ใช่เราเป็นผู้ถูกกระทำมันคิดคำว่าเราขึ้นมาอย่างนี้ออกมาจากโลกของความคิดเนี่ยจะใช้เวลาอย่างสร้างสรรค์มากกว่าที่ใช้เวลาอย่างเสียเวลาอย่างไม่เกิดประโยชน์ รู้จักสติก่อนแล้วกันนะเด็กๆเนาะ สติมีองค์ประกอบ4อย่าง ข้อที่หลวงพ่อกล่าวเมื่อกี้คือการจำอย่างถูกต้องก่อนเลยเรียกว่าระลึกได้หรือระลึกรู้ขึ้นมาระลึกแล้วจำได้นั่นเอง อย่างเช่นระลึกถึงหลวงพ่ออำนาจอย่างนี้ถ้าไม่เคยเจอหลวงพ่อจะระลึกได้ไหมอาจารย์ เป็นไปไม่ได้เห็นไหม ดังนั้นการที่เคยเห็นอาการของจิตใจว่ามันคิดอย่างนี้มีผลอย่างนี้มันระลึกขึ้นมาได้แล้วก็จำถูกต้องแล้วว่าอ๋อ ใจมันปกติอยู่ก่อนความปรุงแต่งร้ายมาทีหลังพอเผลอปั๊บไม่เอาเห็นไหม สติเลยมีลักษณะของความไม่เผลอ ความไม่เผลอความไม่เหม่อความไม่เลื่อนลอยความไม่ร่องรอยนี่คนที่เขาเสียสติเขาเสียอะไรไป เขาเสียความจำที่ถูกต้องแล้วเขาก็อยู่ในกิริยาที่อะไรที่กำลังเผลอกำลังเหม่อกำลังล่องลอยจริงไหมแล้วเราควรเสียไหม ไม่ควรเสียเหรอเดี๋ยวดูหน้าซิมีใครเสียไปแล้วบ้างโอ้โหหลายคนเลย เห็นไหมโยมโยมตระหนักดูให้ดีสิว่า เรื่องสติเนี่ยมันดูเหมือน เรื่องง่ายๆที่น่าจะมีชีวิตประจำวันแต่เราสูญเสียมันไปบ่อยมากเลย คนที่เสียสั้นๆเรียกว่าพวกขาดสติจริงไหม เคยเห็นไหมคนขาดสติ เมื่อสติมีความไม่เหม่อไม่เผลอไม่ร่องรอยลักษณะคนส่วนใหญ่มีความเหม่อไหมเด็กๆเคยเห็นเพื่อนฝูงหรือตัวเราเหม่อไหมเคยไหมเคยใจลอยไหม นั่นแหละเรียกว่าขาดสติไม่เชื่อดูหน้าหลวงพ่อทำให้ดูนะว่าหน้าคนขาดสติเป็นยังไงอันนี้หลวงพ่อยอมเสี่ยงแล้วนะเนี่ย ธรรมดาก็ดูไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วดูให้ดีนะอย่างนี้ไม่สมควรทำเพราะไม่สวย ดูแล้วก็ไม่สวยดูแล้วกำลังทำลายโอกาสของตัวเองทำลายความสง่างามด้วยการขาดสติคนขาดสติจะหน้าตาลอยๆดูเหม่อๆดูนะตัวอย่าง สวยไหมเด็กๆพวกเราเป็นอย่างนี้กันเยอะนะที่หลวงพ่อมองไปเนี่ยรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะโยมนี่หลวงพ่อเสี่ยงมากแล้วนะเอาหน้าที่พอดูได้ไปทำให้มันดูไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าหลวงพ่อเห็นพวกเราทำอยู่ต่างหาก เอาข้อที่สองในเมื่อสติมีความไม่ร่องรอยไม่เหม่อไม่เผลอเป็นลักษณะ ทำไงถึงจะไม่เหม่อไม่เผลอไม่ลอยล่ะ ดูแก้วใบนี้นะ ถ้ามันลอยไปลอยมาเนี่ยจะใส่น้ำได้ไหมหนูน้อย ใส่ไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะมันลอยไปลอยมาใจก็เหมือนกันไหม ถ้ามันลอยไปลอยมาอย่างนี้มันใส่อะไรก็ไม่ได้หรอกเขาเลยใช้คำว่า เนี่ยตั้งใจ เห็นไหมใจลอย อันนี้เรียกว่าตั้งใจเพราะมันมีที่ตั้งไงจริงไหม เอานี้ใส่ไปนิดหนึ่งนะ ใส่ได้ไหม ถ้ามันตั้งอยู่จะใส่ได้ไหม ใส่ได้เรียกว่าใส่ใจถ้าใส่แล้วมันจะเข้าไปไหม เรียกว่าเข้าใจ ตอนนี้มีใครใจลอยบ้าง มีใครไม่ตั้งใจบ้างมีใครไม่ใส่ใจบ้างมันถึงไม่ได้เข้าไปในใจไงโยมภาษาไทยมันมีรูปธรรมนะหลวงพ่อถึงบางทีต้องใช้วาดภาพประกอบให้เห็นถึงรูปธรรมแล้วพอเราเรียนหนังสือก็ใจลอยใช่ไหมเราบอกว่าทำไมเรียนไม่เก่งก็ใจลอยไงมันไม่ได้ตั้งใจถ้าตั้งใจใส่ใจก็จะเข้าไปในใจสิโยมจะไปยากอะไรล่ะสติเลยมีที่ตั้งเห็นไหมสติกับปัญญาเลยติดกันเรียกว่าสติปัญญา ยังไม่มีใครเคยกล่าวว่าปัญญาสติเลยนะมีแต่ว่าสติปัญญาแสดงว่าสติที่ทำให้เกิดปัญญาก็มันเข้าไปในใจแล้วนะโยมเหมือนเรานั่งฟังธรรมะอย่างนี้เห็นไหมถ้าเราไม่ใส่ใจ อะไรเงี้ยโยมจะมาดูเมื่อไหร่ก็ดูได้นะเพดานเนี่ยหลวงพ่อไปก็เดินดูให้เต็มที่เลยนะ <laughs> จริงไหม ข้อที่สองของสติผู้เจ้าได้ประทานที่ตั้งไว้ให้ เรียกว่าฐานที่ตั้งเลยมีชื่อว่าสติปัตตฐาน ปัตตะแปลว่าปักลงอย่างมั่นคงฐานมีที่ตั้งสติมีที่ระลึกรู้นี่ท่านประทานฐานที่ตั้งไว้ให้สี่ฐาน เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ จะได้ไม่ลอยสักทีเนอะจะได้มีที่พึ่งจะได้มีที่อยู่สักทีหนึ่ง ฐานเนี่ยอันที่หนึ่งฐานกาย กายอยู่กับเราทั้งวันไหมเด็กๆกายอยู่กับเราทั้งวันไหมร่างกาย อยู่กับเราทั้งวันเห็นไหมตื่นเช้ามารู้สึกเลยนะ พอเราลุกขึ้นจากเตียงจากที่นอนเท้ากระทบพื้นปั๊บรู้สึกตัวเลยปิ้งเนี่ยรู้สึกเท้ากระทบพื้นลองรู้สึกดูที่ทุกคน ทดลองรู้สึกดูสิอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องใจลอยนะ อาจารย์ไม่ต้องรักษาศักดิ์ศรีด้วยหมายว่าพอหลวงพ่อทักไม่ต้องอายนะว่าเดี๋ยวเด็ก จะว่าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต่างหากเนอะ เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันเป็นเพื่อนร่วมเรียนรู้ รู้สึกที่เท้ากระทบพื้นดูสิ ตอนเช้าจะได้ฝึกกันเองได้ รู้สึกไหมตอนนี้ รู้สึกไหม รู้สึกไหม รู้สึกไหมว่าถ้ารู้สึกตรงนี้ใจมันไม่ค่อยลอย จะไปอีกแล้วเห็นไหมเสื้อเขียว หนูว่าแหละ แต่หลวงพ่อพูดนะว่ารู้สึกตรงนี้ใจจะไม่ค่อยลอยปั๊บเลยไหมจะไปง่ายมากเลยเห็นไหมว่าใจมันลอยง่ายขนาดไหน แล้วมันพร้อมจะขาดสติง่ายขนาดไหนถ้าขาดไปบ่อยมันพร้อมจะเสียไปเลยไหมต้องระวังนะต้องฝึกไว้อย่าฝึกแบบขาดสติไม่เอาไม่งั้นตอนแก่จะเป็นคนแก่ที่หลงนึกออกไหม ถ้าฝึกตอนนี้นะตอนแก่จะชำนาญมากเลยเรื่องล่องลอยเรื่องหลงเนี่ย จะหลงแบบโอ้โห สุดยอดเลยล่ะ สิ่งนี้มันไม่มีมาก่อนนะความหลงก็ไม่ได้มีมาก่อนมาดูรู้สึกเท้ากระทบพื้นเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวไปอีกแล้ว รู้สึกก้นกระทบพื้นเด็กๆลองดู รู้สึกก้นเท้ากระทบพื้น ถ้าหนูตื่นมาตอนเช้ารู้สึกอย่างนี้นะเท้ากระทบพื้นเดินไปเข้าห้องน้ำรู้สึกปิ้งปิ้งแบบนี้นะจิตจะตื่นตัวขึ้นมาพอเผลอคิดไม่ดีปั๊บไม่เอาเพราะตอนที่รู้สึกมันปกติไหมอาจารย์ที่เท้ากระทบพื้นมันปกติอยู่ก่อนเห็นไหม พุทธเจ้าจึงตรัสว่าจิตเดิมเนี่ยประภัสสรคือปกติสะอาดบริสุทธิ์อยู่ก่อนที่มันรู้สึกแบบเนี้ย แต่อวิชชา ประภัสสรแต่มีความไม่รู้เห็นไหมโยมพอเรามาฝึกตัวรู้ขึ้นมาเนี่ยเรากลับเข้ามาดูแลจิตที่ประภัสสรโยม คือจิตเดิมแต่ประภัสสรแต่อวิชชาคือยังไม่มีตัวรู้ยังไม่ถูกพัฒนาการขึ้นมา ธรรมชาติของจิตในสรรพสัตว์ก็เช่นเดียวกันนะอย่างเช่นสุนัขเนี่ยเท้ากระทบพื้น มันก็มีเหมือนกันไหมโยมแต่มันไม่เคยสังเกตมันได้แต่เหม่อแต่เผลอไงแต่อย่างเช่นมันนอนอยู่ใต้โรงเรียนใต้ศาลาวัดมันนอนสมาธิหรือเปล่า หรือว่าควายที่มันนั่งกินอาหารเคี้ยวเอื้องอยู่ใต้ต้นไม้เงียบๆสงบๆมันนั่งสมาธิหรือเปล่าหรือมันกำลังเหม่ออยู่โยม ใช่ไหมมันไม่สามารถเห็นสภาพเดิมหรือรู้สึกถึงสภาพเดิมได้แต่สภาพเดิมที่นั้นมีไหมมี แต่เขาไม่เห็นเห็นไหมโยมเรียกว่าจิตเดิมประภัสสรแต่อวิชชา เราพัฒนาการขึ้นเรามามีสติขึ้นเห็นไหมโยมสติเลยทำหน้าที่กลับมาอารักขาจิตที่ปกติเพราะจำถูกต้องแม่นยำว่าไอ้ความคิดปรุงแต่งไม่ได้มีมาก่อนเห็นไหมโยมมันการเป็นการกลับเข้ามาใช้ขันธ์ห้าอย่างถูกวิธีแล้วทีนี้เมื่อก่อนทุกชีวิตก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันไงแต่เพราะไม่มีตัวรู้ไงโยมก็เลยใช้ขันธ์ห้าอย่างผิดวิธีใช้ด้วยความไม่รู้อย่างเช่นคิดว่าผู้อื่นเป็นผู้กระทำให้เราทุกข์แล้วก็ไปจัดการคนอื่นจะไปจัดการฆ่าสามีฆ่าภรรยาฆ่าเพื่อนอะไรต่างๆที่โยมเห็นในปัญหาในสังคมที่เกิดขึ้นนะเพราะอวิชชาใช่ไหมเพราะมีความไม่รู้ไม่รู้ที่มาของทุกข์นี่พอโยมเริ่มมีสติขึ้นเห็นไหมเนี่ยมีที่ตั้งขึ้น ตอนนั้นปกติอยู่พอเผลอคิดปั๊บใจมันไม่ปกติเผลอคิดไม่ดีใจก็ไม่ปกติความไม่ปกติไม่ได้มีมาก่อนความปกติมีอยู่ก่อนอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมสติมันจำถูกต้องและมันเลยมีหน้าที่มีผลลัพธ์เป็นการอารักขาจิตให้ปกติ คิดว่าน่าจะมีความสุขไหม เป็นความสุขที่ไม่ควรสูญเสียไหมแค่นี้โยมแค่การมีสติอย่างถูกวิธีเนี่ยรักษาจิตที่ปกติโดยเข้าใจเรื่องสติอย่างถูกวิธีและได้รับความสุข สันติสุขหรือสันติสุขหรือความเป็นกลางที่มีอยู่ก่อนแล้วเพราะความปรุงแต่งร้ายหรือความปรุงแต่งชอบหรือชังมาทีหลังจริงไหม นี่เขาเรียกว่าความเป็นกลาง เนี่ยเป้าหมายในศาสนาพุทธคือตัวสันติสุขนี่เองโยม ซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วนะไม่ได้หายไปไหนนะ ไม่ได้จากไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาสันติภาพเนี่ยไม่ได้จากไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาแต่ ถูกบังอยู่ด้วยความคิดปรุงแต่งต่างหาก เอาโยมลอง นึกภาพเอาแบบจินตมยปัญญาดูก็ได้ ว่าธรรมชาติจิตเดิมก็ต้องปกติอยู่ก่อนสินั้นทุกคนทุกชีวิตรอบๆตัวเราก็ต้องปกติอยู่ก่อนเป็นกลางอยู่ก่อนเหมือนกันแต่ เห็นไหมความคิดที่มีความหลากหลายความปรุงแต่งที่มีความหลากหลายต่างหากที่มาบดบังและสร้างความแบ่งแยกถ้าเห็นความจริงแบบนี้โยมจะพบว่าสันติสุขเนี่ยมีอยู่ก่อนแล้วสันติภาพก็มีอยู่ก่อนแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะมันถูกบังอยู่ ตัวที่บังเนี่ยมีความชื่อว่าความคิดปรุงแต่งเนี่ยหรือเขาใช้ symbolic หรือสัญลักษณ์ชื่อว่าอภิสังขารมาร มารไม่ใช่คนข้างนอกเป็นมารนะโยมไม่ใช่คนอื่นเป็นมารไม่ใช่คนที่รังแกเราเป็นมารมารคือความคิดปรุงแต่งที่มาบังความปกติสุขมาเลยไม่ที่บดบังความปกติสุขแต่ดั้งเดิมอย่างนี้เป็นต้นถ้าโยมเข้าใจงี้โยมจะจัดการมารถูกตัวได้จะไม่ไปจัดการคนอื่นว่าเนี่ยมันเป็นมารผจญไม่ใช่นะฮะความคิดปรุงแต่งที่ไม่ดีต่างหากอย่างนี้เป็นต้นนะพอจะเอาตัวรอดได้และพอจะพบกับความสุขที่สมควรได้รับ อย่างไม่ยากจนเกินไปไหมเด็กๆ พอดีหลวงพ่อไม่รู้ว่าให้หลวงพ่อเทศถึงกี่โมงเวลาเท่าไหร่ ฮะ เหลือกี่นาทีล่ะ อีก10 นาที ตั้งใจฟังนะอีกแค่10 นาทีจะได้ไปโล่งอกโล่งใจโล่งหูโล่งตาไปเดินเหม่อกันได้สบายใจแล้วเพราะว่าหลวงพ่อก็คงจะไปที่ชอบที่ชอบแล้วพวกเราก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบเหมือนกัน ไปที่ที่เราปรารถนาจะไปครับว่าที่ชอบที่ชอบอย่างเช่นอยากจะไปเหม่ออยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยากจะไปฟังเพลงก็ตามสบายแล้วจริงไหม เหลืออีก10 นาที หลวงพ่อจะสอนอีกตัวหนึ่งสติ ต่อด้วยสัมปชัญญะเรียกว่าสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวบาปแห่งความล้มเหลวอีกข้อหนึ่งของชีวิต นอกจากตั้งเป้าหมายไม่เป็นแล้ว ไม่รู้จักว่าอะไรมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จักว่าอะไรเกื้อกูลหรือไม่เกื้อกูลใช้เวลาแบบฆ่าเวลาไปวันๆหนึ่งนี่คือบาปแห่งความล้มเหลวเด็กๆจำไว้นะเรายังมีเวลาที่ตั้งเป้าหมายอย่างถูกต้องและใช้เวลาอย่างถูกต้องตัวสัมปชัญญะนั่นแหละที่จะเป็นตัวแม่นยำในการตัดสินใจบางคนตัดสินใจพลาดครั้งเดียวเคยเห็นไหมพลาดไปทั้งชีวิตเลยเพราะแก้ปัญหาผิดอย่างเช่นมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักครั้งหนึ่งเคยเป็นคนรักซึ่งกันและกัน อีกพอมีปัญหาเกิดขึ้นกลับไปแก้ปัญหาด้วยการฆ่าคนรักทิ้งเห็นไหมแก้ปัญหาผิดผิดไปยาวทั้งชาติเลยไหม ทั้งชาติเลยยาวเหยียดเลยบางคนตัดสินใจพลาดนิดนึงยาวไปตลอดเลยการตัดสินใจอย่างแม่นยำเนี่ยชื่อสัมปชัญญะหรือความ